โดยทั่วๆไปนั้นบนเมนบอร์ดจะมีขั้วต่อที่ใช้ต่อกับอุปกรณ์ IDE อยู่ สอง จุด จุดแรกเรียกว่า Primary IDE หรือ IDE หนึ่ง จุดที่ สอง เรียกว่า Secondary IDE หรือ IDE สอง ซึ่งทั้งสองจุดนี้เป็นขั้วต่อที่เอาไว้ใช้สำหรับต่ออุปกรณ์จำพวกฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่มีขั้วต่อเป็นแบบ IDE โดยการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ IDE ต่าง ๆ เข้ากับขั้วต่อที่อยู่บนเมนบอร์ดนั้น จะใช้สายแพหรือที่เราเรียกว่า Ribbon Cable แบบ สี่สิบ หรือ แปดสิบ เส้น ที่มีหัวต่อ สองถึงสาม หัวอยู่บนสายแพ โดยในการเชื่อมต่อบนสายแพหนึ่งเส้นหรือ หนึ่งขั้วต่อบนเมนบอร์ดนั้น สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IDE ได้มากที่สุด สอง ตัว ดังนั้นเมื่อบนเมนบอร์ดมีขั้วต่อที่ใช้ต่อกับอุปกรณ์ IDE อยู่ สอง จุด ซึ่งใช้กับสายแพได้ สอง เส้น จึงทำให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IDE ได้มากที่สุดถึง สี่ ตัว โดยมีเงื่อนไขว่าอุปกรณ์ IDE ที่ถูกเชื่อมต่ออยู่บนสายแพเส้นเดียวกันนั้น จะต้องกำหนดสถานะให้ต่างกัน โดยอาศัยการกำหนด jumper ที่อยู่บนตัวอุปกรณ์ ให้อุปกรณ์ตัวหนึ่งนั้นเป็น master และอีกตัวหนึ่งเป็น slave เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชนกันในระหว่างการทำงาน บนเมนบอร์ด นอกจากจะมีขั้วต่ออุปกรณ์ IDE อยู่ สอง จุดแล้ว ก็ยังมีขั้วต่อที่เอาไว้ใช้สำหรับต่ออุปกรณ์จำพวก Floppy Disk Drive ที่เรียกว่า เอฟ ดี ดี หรือ เอฟ ดี ซี Controller เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง จุด โดยมักจะอยู่ใกล้ๆกันกับขั้วต่ออุปกรณ์ IDE โดยการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ Floppy Disk Drive เข้ากับขั้วต่อที่อยู่บนเมนบอร์ดนั้น จะใช้สายแพแบบ สามสิบสี่ เส้น ที่มีหัวต่อ สองถึงสาม หัวอยู่บนสายแพ ซึ่งสายแพหนึ่งเส้นนั้นสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Floppy Disk Drive ได้ สอง ตัว และที่ปลายข้างหนึ่งนั้นจะมีกลุ่มของสายแพกลุ่มเล็กๆ ที่มีลักษณะไขว้กันอยู่ ซึ่งเป็นตัวกำหนดหรือแยกสถานะของอุปกรณ์ Floppy Disk Drive ทั้งสองตัวที่อยู่บนสายแพเส้นเดียวกันออกจากกัน เหมือนกับการกำหนด jumper ที่อยู่บนตัวอุปกรณ์ IDE เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชนกันในระหว่างการทำงานนั่นเอง